วัดอู้วัดซ้ำโอ้ อู้น้อยสวิง
ผมว่าน่าจะไม่ใช่มั้ง
โอ้ปลาครับผม โอ้อยู่อีกแล้วครับโอ้คิดตังใช่ไหม เออ วัด
อยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่แล้วอ้าวผมไม่ได้
อือ อยู่อือ อืออะไรนี่ วัดนี่ไง อยู่ อยู่ครับผม อืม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  สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ ก็ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยนะครับ หมดทุกข์หมดโศกมีเงินทองใช้กันไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็มีไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมพามานี่ครับ กระชังบ้านในไร่ครับ ไม่มานานมากแล้วครับ จุดเริ่มต้นของ ช่อง YouTube เรานะครับ ก็ลองกลับมาตกที่กระชังดูครับ ไม่รู้จะมีปลาไหมครับ เพราะว่าช่วงหลังที่ผมไม่มาคือปลาไม่เข้านะครับ แต่วันนี้ดูน้ำสวยดีครับ เอาเหยื่อปลาทูแขกมาเหมือนเดิมครับ มาครับ มาลองหาปลาข้างกระชังก่อนสิ้นปีกันดูครับ วันนี้น้ำใสมากครับ โอ้ปลาเป็นฝูงเลยครับขี้ตังแต่ไม่รู้จะกินเราไหมครับ <laughs> ปลาขี้ตังเป็นฝูงเลย น้ำกำลังไหลขึ้นอยู่เหรอนั่นเราต้องนั่งฝั่งนู้นหน่อยเดี๋ยวพี่วาดแผนที่ให้ เนี่ยมันมีปลาอยู่ใต้นี่น้อยเนี่ยกระพงแดงน้อย ปลามันอยู่นี่เองน้อย นี่กระพงแดงน้อยเอาอยู่อยู่โอ้อยู่แล้วน้อย อยู่แล้วกับกับปลากระเป้าไหมวะขาด หลุดขี้ตัง ขี้ตังขี้ตัง ตอดหนักเลยครับน่าจะเป็นปลาขี้ตังนะครับอยู่ข้างล่าง ตอดหนักมากครับอืมโอ้โหรัวรัว อยู่ตอดหนักมากเลยเนี่ย วัดอืมไม่อยู่ ขี้ตังขี้ตังมันดึงถอยหลังอย่างเงี้ยใช่เลยนี่ มันจะดึงเหยื่อถอยหลังขี้ตังหนังสือไง ดึงเหยื่อถอยหลังไปเรื่อยถอยหลังไปเรื่อย เนี่ย ขี้ตังทั้งฝูงน้อยพี่ว่าน้อยตกก่อนดีกว่านะตกด้วยปลากล้วยนี่แหละ เดี๋ยวมันออกซะออดอีกอะเดี๋ยว วัดอู้วัดซ้ำอู้ อู้น้อยสวิง
ผมว่าน่าจะไม่ใช่มั้ง
อู้ปลาครับผมอู้
ผมว่าน่าจะไม่ใช่แล้วมั้ง
อู้ ไม่รู้ โอ้ ปลาครับผม
โอ้ ใจเย็นใจเย็น
ปลาครับผม
อยู่ไหม
อยู่อยู่ ปลาครับ นั่งลงน้อย
เฮ้ยกระพงแดงอ่ะเออกระพงขาวอ่ะ
ไม่ใช่ขี้ตังเบ็ด
ฮะ
ขี้ตังเบ็ดตัวใหญ่มาก ยกสวิงก่อนน้อย เอา เดี๋ยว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 ยกก่อน
อยู่ไหนอ่ะ
ยกก่อนยกก่อน
ยังไม่เห็นปลาเลยอ๋ออยู่นี่ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมมากระชังวันนี้โชคดีครับขี้ตังเบ็ดครับตัวสวยเลยครับ <laughs> ขี้ตังเบ็ดน้อยออกโหดมากนะ เห็นไหมรีบตกสิน้อย มาแล้วถุงปลาอยู่ไหนอะเนี่ย
ไปนี่
อืม ขี้ตังเบ็ดนะครับไม่เจอกันนานครับวันนี้เจอตัวสวยเลยครับขี้ตังเบ็ดนั้น ขี้ตังเออสักครึ่งโลได้ เนี่ย รีบตกกันน้อย เออไม่ต้องก่อนตกก่อนนี่ขี้ตังเบ็ดนะครับตัวนี้ผมโชคดีนะครับ นี่ได้ขี้ตังเบ็ดตัวสวยเลยครับผม นี่ครับ สวย ขี้ตังเบ็ดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดก่อน ระวังตีนนะ
แกมันกัน
อืม ตังเบ็ดมันจะโหดอย่างนี้แหละ อุ้ยระวังระวังระวัง ระวังเบ็ดที่หางนะ ไม่ได้นะน้อย
อะไรอ่ะ
มันบาดทีเดียวถึงกระดูกเลยแหละ เนี่ย
ไปจับท้องปลา
เรียบร้อยครับผมนี่ ขี้ตังเบ็ดสวยงามครับ
ทำสี่นิ้วอ่ะ
เออ
วง
กระพงกระพงแดง
ขาวดู ขาว
ขาวเออมันมีทั้งลูกทั้งขาวทั้งแดงอ่ะพี่เห็นอยู่เมื่อกี้ อยู่ไหม อยู่ของน้อยโอ้ปลาปลาไอ้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวิงหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเห็นเห็นตัวแล้วน่าจะเป็นขี้ตังหรือกระมองไม่รู้ขาวๆอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่หย่อนเบ็ดแป๊บเดียว
โอ้คณะแห้ง
หน้าแห้งใช่ไหม
แห้ง
ต้องเอาไหม ต้องเอาไหมเอาสิ
เอาเอาเอา
เออหน้าแห้งหน้าแห้ง
แห้งครับ แห้งนะแห้ง
เอาติดอีก มามา
เดี๋ยวตาย
ยกสูงไว้ โอ้หมุนมาอีกที เออเรียบร้อยตัวนี้เป็นขี้ตังหน้าแห้งนะครับนี่ สวยงามนี่ของน้อยเป็นหน้าแห้งครับ อืม เหยื่อของเรา ฮะ ถ้าเหยื่อของเราก็ไม่ตกหรอก <laughs> มันยังเป็นใช่ไหม
ยังเป็นอยู่
เออดีเอาอยู่ อยู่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  อยู่สวิงอยู่ที่น้อยเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเออนู่นอยู่อีกแล้วครับโอ้ขี้ตังใช่ไหม
จ้ะ
เออ ตัวที่สองของน้อยครับเป็นขี้ตังครับ
อ้าวไปเกี่ยวมาเหรอ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เกี่ยวกระชัง
เดี๋ยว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 ทำ
ลูกมา
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวแป๊บนึง
ดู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 
หลุดแล้วหลุดยัง ขี้ตังหน้าแห้งอีกแล้ว หน้าแห้งอีกแล้วครับตัวที่สองครับของน้อยครับ สวยเอาที่เดี๋ยวสายขาด <laughs> เดี๋ยวสายขาด
ผมว่าตกตาเดียวพอแล้วมั้ง
ตาเดียวพออีกตาหนึ่งมันจะเกี่ยวกับชังถ้าเกิดว่าเวลา
เมื่อกี้ได้ไปเกี่ยว
อ่าเห็นไหม ตัดออกสักตาที
จะเปลี่ยนเลยนะครับ
เพราะว่าถ้าสองตานี่เวลามันไปเกี่ยวแล้วเสียของเลย เอากินครับผม อืมหรือปลาเล็กเนี่ย ตอนหนักมากครับน่าจะเป็นขี้ตังเหมือนเดิมครับนี่ โอ้ตอนหนักจริง โอ้ตอนหนักมากๆครับผม วัดวัดอืม อยู่ครับ อยู่ครับผม โอ้คิดตังหนังสือไม่เป็นไรน้อยได้ได้ได้ คิดตังหนังสือครับผมตัวนี้ โอ้ยนี่คิดตังหนังสือครับ โอ้ ฮัลโหล ขี้ตังขี้ตังหนังสือแต่เรียกขี้ตังเบส ขี้ตังหนังสือน้องขี้ตังหนังสือครับผมอืม
ใช่
อืม โอเคขอบคุณครับให้ดีนะน้อยนะ ระวังมือนะ
ว่าวันนี้มันจะทำให้เต็มแน่นอน เอาไป
อืม กองเชียร์พี่เยอะจัง พี่ว่าอะไรวะ น้องเขาเชียร์อยู่ตรงนู้นพี่ว่าอะไรวะ เสียงโห่มา วัด
อยู่ไหม
อยู่ครับ
แล้วอ้าวผมไม่ได้
อืม อยู่อืม อืมอะไรนี่
หัวมันต้องตก
เออ คิดตังอะไรนั้น
มันตกปลาวันนี้
อืมอืม น่าจะเป็น น่าจะเป็นคิดตังอีกครับ
โอ้ต้องตกปลาดิตักตักตกปลาดิ
อืม ตัวนี้เป็นตัว อืม โอ้
คนเดียวเนี่ยตกปลา ตกปลาเลยวะ ดังนะแห้ง
ขี้ตังหน้าแห้งเดี๋ยวน้อยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เรียบร้อยครับผมตัวนี้เป็นหน้าแห้งครับ ฮัลโหล ได้ไหมบัง ได้ขี้ตังเบ็ดตัวใหญ่เหรอ ครับที่ไอ้นี่นายเอง ครับฮะ เอายกมาหน่อยโอ้ตัวนี้เป็นขี้ตังหน้าแห้งสายสวยครับผม น้อยไม่ต้องตกแล้ว <laughs> ปล่อยมา เอาเอาต้องปลดก่อนนะงั้นไม้มันจะหักพี่ต้องถอยก่อนไหนไงให้ฝูงมันมากินหัวปลาอยู่ นี่จะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ยังไม่กล้าเลย แบตเตอรี่จะหมดแล้วเนี่ย ตอนหนักๆครับเป็นขี้ตั้งอีกแล้วครับ ตีซ่องเครื่องนั่น วัด อะไรวะนี่ อะไรนี่โอ้ยเฮาล่าม เฮาล่ามแสดงว่ามีปลาใหญ่มานี่ เฮาฉลามครับแสดงว่ามีปลาใหญ่มานะครับเนี่ย เฮาล่ามเฮาล่ามหลุดไปแล้วครับแสดงมีปลาใหญ่อยู่นะครับโอ้แบตเตอรี่ก็จะหมดเอาไงวะเนี่ย หืม กินครับกินกิน กินสูงมากนะน้อยถ้าลงล่างปลาและกินต้องหมุนเกือบสองรอบ ขึ้นมาสูง ปักจากพื้นฟุตกว่า วัดนี่ไง อยู่ อยู่ครับผม อืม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  อืม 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 อืมอืม โอ้โอ้ หน้าแห้งอยู่เนี่ย อ่ะ หน้าแห้งหน้าแห้ง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเอา เฮ้ยลงเอาลงเอาลงอ่าเรียบร้อยครับมาแห้งอีกแล้วครับ <laughs> เออ ตัวนี้เป็นขี้ตังหน้าแห้งอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ตังหน้าแห้งครับผม เอาหน่อย อืม อืม สามตัว โอเคขอบคุณครับ วันนี้น้อยไม่ได้ตกแล้วครับมัวแต่ช่วยผมครับผม <laughs> ย้าย ตรงนี้เงียบแล้ว ประมาณสี่โมงครับจุดนี้เงียบแล้วนะครับเหลือเหยื่ออยู่กำมือหนึ่งครับย้ายครับ
ปลาตอดหนักหนักติดติดติด
ใช่มันหากินไม่ได้มันมาเป็นฝูงอะ มาแป้นแล้วเนี่ย มีความเป็นไปได้ อ๋อคิดตังคิดตัง วัดอืม อืม คิดตัง อืม หน้าแห้งอีกแล้วหน่อย คิดตังครับผม คิดตังคิดตัง
ผมได้ดอกมาก
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เรียบร้อยครับหน้าแห้งหน้าแห้งอีกแล้วครับตัวสวยทั้งนั้นนะครับ คิดตังหน้าแห้งอีกแล้วครับผม อ่ะ น้อยว่าไม่ต้องตกแล้ว <laughs> คิดตังหน้าแห้ง กินสูงมากน้อยกลางน้ำเลย
น้ำเลย
เออโอเคขอบคุณครับ
เนี่ย
อืม
ให้ประตู
อืม
ลงมากินมาพร้อมกัน
กลางน้ำเลยเนี่ย ฝนตกแล้วครับ หลังจากไม่ได้มากระชังกันโอ้ดูเสียงฝนดิ วันนี้ก็โชคดีนะครับ ถือเป็นวันโชคดีครับได้ปลาขี้ตังเบ็ดครับผมกับปลาขี้ตังหน้าแห้งนี่ครับ พอได้แกงอยู่ครับไปก่อนนะครับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะนะแป๊บนึง